โอ้โอ้โอ้เอาแล้วครับ และตอนนี้เราก็อยู่เกมใน Roblox <laughs> ประจำช่อง คลิปประจำช่อง <laughs> มาทุกทีแจกทุกรอบ ก็ก่อนจะไปแจกนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็แจกอะไร น่าจะเป็น ไอ ดี แหละเออแต่ว่าอันนี้น่าจะพิเศษมากกว่า สองคลิปที่แล้วที่แจกไป อ่า คลิปนี้มีผล น่าจะไม่ถาวรแหละ เออ เป็นผล ผลที่มันเขาเรียกว่าผลสีแดงอ่ะ อืม ผลหายากอ่ะ มีอยู่ โอ้โห เสียงแมว ไม่เสียงรถก็เสียงแมวบ้านกู ก็ตอนนี้ผมเลเวล เก้าร้อยห้าสิบสอง แล้ว ผลมังกรก็มาร์ทอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด ดูเสียงแมว คือมันมาหาแมวบ้านผมเว้ย ขอเล่นคำๆนะ โอ้โห มาทุกรอบดังทุกรอบ เอาอีกแล้ว โอ้โห เสียงแมวมาก ถึงผมจะรักแมวก็เถอะนะ ไม่แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทุกตัว โอเค อ่า หุ้ย ผมอยากมารีวิวมังกรอีกร่างหนึ่งอะ เดี๋ยวต้องไปที่ช็อปใช่ไหม อ่า เดี๋ยว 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 จะตีกูทำไมอะเพื่อน โอเค ขอขึ้นไปบนหอคอย ดีกว่า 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 นี่ โอเค เดี๋ยว เอ่อ ผมต้องไปที่อะไรนะ ไม่ใช่ไอเทมดี ร้านค้าใช่ไหม เฮ้ย มันเปลี่ยนผลมังกรยังไงอะทุกคน อ๋อ นี่ไง แล้วก็เลื่อนลงมาหลังสุด ผมชอบมังกรของตะวันตกหรือตะวันออกวะ อ่ะ โอเค เป็น อ่ะ มา คลิปนี้ก็ <laughs> มารีวิวดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปตีพวกนี้ดีกว่า ร่างไฮบริดก็น่าจะเหมือนกันมั้ง เออ เหมือนกันทุกมังกรเลย เดี๋ยวขอเก็บมัดแป๊บนึงนะครับ โอ้โห ตีแทบไม่เข้าเลยพี่ แต่เก็บยากมาก แวมไพร์ครับ แวมไพร์ครับ คือถ้าเป็นร่างไฮบริดมันมันจะเก็บไวนะ เออ มันจะเก็บ ไอ้ค่ามาร์ทด้านบนได้ มันจะแปลงร่างเป็นมังกร แต่ถ้าเป็นร่างเล็กๆเนี่ย นี่ อื้อหือ โคตรเท่ มองกี่ครั้งก็เท่ คือร่างนี้จะฟาร์มไวนะ ไม่เหมือนกับไอ้ร่างเล็กอะฟาร์มโคตรช้าเลยอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะจะได้แล้ว จะได้แล้ว ขอเก็บแป๊บหนึ่ง โอ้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 ทุกคน เก็บ candy ได้เท่าไหร่นะ candy สามใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ candy สามารถเอาไปแลกคูณสองได้นะ เออจะได้ฟาร์มไวๆ ห้าสิบ candy น่าจะได้สิบห้านาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ๋อแปลงร่างได้แล้ว ยังไงก็ เอ้ย เอ้าทำไมไม่สามารถแปลงร่างที่นี่ได้ อ๋อ โอเค เฮ้ย นี่อะไร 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 ผลไม้ ขอเก็บหน่อยละกัน มันสามารถเอาไปทำอะไรได้อะ อ๋อ น่าจะเป็น นี่ อื้อหือใส่เกราะและเท่ เอาทำไมมันที่ตีมันตีทีเดียว ก็ skill แรกนะครับ โอ้โห กลางปีกแล้วก็ เยี่ยง โอ้โห หัวร่างใหญ่ๆ อ่ะ skill ที่สอง น่าจะ อ๋อ skill ที่สองมันเปลี่ยนไว้ทุกคน skill ที่สอง เอ่อ มังกรอีกตัว มันจะเป็น ทำอะไรแล้ววะ โหม่งโลกมั้งถ้าจำไม่ผิด เออ ที่มันม้วนตัวแล้วมันโหม่งอะ แต่ว่า ของมังกรของฝั่งตะวันออก ตะวันตกหรือตะวันออก นี่มันเป็นการที่ ไอ้กรงเล็บไปด้านหน้านะ อ่ะ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามนี้น่าจะอลังการมาก เยี่ยม โอ้โห สุดยอด โอ้โห map หายเลย อลังการสุดๆ เอาบินได้ด้วย เออ มันบินได้ดีวะ โคตร เดี๋ยวเราต้องหา คนสักคนหนึ่ง มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ หนุ่มนะหนุ่มนะ หนุ่มนะทุกคน อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว หาเราเจอผู้โชคดีแล้วครับ เล่นผลพระซะด้วย ไงก็ ขอโทษด้วยนะครับเปี้ยง โอ้โห เอาหาย หาย เอาหาย อ๋อ บิน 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 โอเค บิน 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 เอาอยู่นู่น อยู่นู่น อยู่นู่น เจอแล้ว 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 อยู่ฝั่งนี้นี่เอง ไปไหนแล้วทุกคน ผมไม่เจอใครเลย อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่คนเล่นภาพ ขอโทษนะครับ ขอเลื่อนหน่อย นี่เจอแล้ว เจอแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่คนใช่ไหม ใช่ไหม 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 ใช่ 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 โห อ้าว ชิบหาย เลเวลต่างกัน ไม่ได้รับ เออ ทำไมเวลาบินแล้วมัน เนี่ย แมปมันจะหายวะทุกคน มันเป็นอะไร มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เออ ผมชอบมังกรร่างนี้ว่ะ โคตรเท่ ขอใช้ skill อีกรอบนึง ดูดิว่า map โอ้โห อลังการสุดๆ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมา ใครมา เมื่อกี้ใครวะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา มีคนมาเจ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยหนีก่อนดีก่อน ทำไมผมมองด้านล่างแล้วมัน มันแมปมันหายวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ทำไมแมปมันแมปผมหายวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เราจะมาสุ่มผลปีศาจดีกว่า ผมยังไม่ได้สุ่มเลยวันนี้ โอ้ ได้แต่ไก่กาอาราเล่ กินไม่ได้ เก็บไม่ได้ น่าจะมีแล้ว โอเค วางไว้ก่อน ไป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 ฟาร์มมัดก่อน ไปฟาร์มมัดก่อน เดี๋ยวเรามาเกียนกันใหม่ อ่า เอาตรงนี้ก็ได้ เจอไหมก่อนเลยครับ <coughs> โอ้ย ก็ใครได้ไอดีนะ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย ว่าได้ผลอะไร ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าได้ผลอะไร ว่าในไอดีมีผลอะไร ไม่ใช่ว่าได้ผลอะไร ผมอยากไปโลกสามแล้วอะ แต่ว่าเลเวลยังไม่ได้ ต้องฟาร์มอีกเยอะ เดี๋ยวจะรีบฟาร์มคืนนี้ไปเล่นนอกรอบ แต่ขอเกณฑ์ก่อน เฮ้ยเราไปเกณฑ์โลกหนึ่งได้ไหม ไม่เอาไม่เอาเราไม่ไม่ทำร้ายเด็ก แล้วทำไมคนเลเวลเยอะๆชอบมาอยู่เมืองโลกสองกันนะ ไม่เข้าใจ ทำไมคุณไม่ไปโลกสาม คุณมาอยู่ทำไมโลกสอง อ่าจะแปลงร่างได้แล้ว แปลงได้แล้วอืม แล้วก็บินเลยครับ เฮ้ย บินสิลูก บินสิลูก เนี่ย อ๋อ อุ้ย อ๋อ มัน มันพุ่งมาเยอะเกินใช่ไหม อ๋อ มันพุ่งมาเยอะเกินแน่ๆเลยทุกคน แมปถึงหาย เฮ้ย เจอแล้ว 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 มีคนเล่นกันอยู่ ขอแจมด้วยนะครับพี่ชาย ขอแจมด้วย ขอแจมด้วยคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอา เนี่ย มัน เฮ้ยผมว่ารีวิวมันเยอะว่ะทุกคน ไอตัวนี้เนี่ย ทำไมผมมองไม่เห็นเลยวะ อ๋ออยู่นี่ไงอยู่นี่ไง คือมัน มันมองยากนะ เอ้าผมยังไม่เปิด พี วี พี เหรอ ว่าทำไม เฮ้ยโยเฮ้ยโยเฮ้ยโย เดี๋ยวดิ เอา เฮ้ยหนีขึ้นฟ้าเหรอครับเพื่อน ก็มันมันมองยากอ่ะมัน คือเนี่ยมันข้อเสียใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้วเพื่อน แตกแล้วเพื่อนจะแตกแล้วเพื่อน เนี่ย ทำไมมัน หรือว่าผมเล่นในโทรศัพท์มันจะเป็นแบบนี้อะ คือมันโอ้โอ้นี่นี่ใครเนี่ย เอาเพื่อน ขอตุ้มสักทีเพื่อน ขอตุ้มสักที จัดไป ชุดใหญ่เต็มเต็มไฟกระพริบ เฮ้ยมีคนมามีคนมาเย็นดิเป็นก่อนเป็นก่อน เอามามีกูกลับมาแล้ว โอ้ ขอบินก่อนสิครับขอบินก่อน แล้วถ้าผมแตกรอบนี้ผมไปเลยนะ โอ้โห เป็นมังกรเลย ขึ้นเนี่ยอ่ะเน่เน่เน่เลยยังมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรทำไมผมมองไม่เห็นคนเลย อ๋อ หรือว่าเขาหายไปไหนหมดอ่ะ อ่ะพอดี โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้ ไอ ดี ไปก็ฝากคอมเมนต์ด้วย คลิปนี้มีแจกนะ เออแต่ไม่ได้ฟาร์มเร็วเดี๋ยวมันยังไม่ได้ฟาร์มเลเวลเดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มรอบนอก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย